สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่อง Fifth Generation Wireless Network หรือว่าเครือข่ายไร้สายยุคที่ 5 กันนะคะ เครือข่ายไร้สายยุคที่ 5 แบ่งออกเป็น 5 ประเภท ได้แก่ First Generation หรือ 1G Second Generation หรือ 2G Third Generation หรือ 3G Fourth Generation หรือ 4G Fifth Generation หรือ 5G ส่วน G ในที่นี้คือ Generation ที่มีความหมายว่ายุคสมัยหรือรุ่นนั่นเองค่ะ First Generation หรือ 1G คือยุคของโทรศัพท์เคลื่อนที่และเครือข่ายไร้สายแบบ Analog โทรศัพท์มีขนาดใหญ่สื่อสารด้วยเสียงไม่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ค่ะ Second Generation หรือ 2G คือยุคของโทรศัพท์เคลื่อนที่ และเครือข่ายไร้สายแบบดิจิทัล โทรศัพท์มีขนาดเล็ก มีจอภาพสามารถส่งข้อความและไฟล์ภาพขนาดเล็กได้ค่ะ อันดับต่อไปนะคะคือ Third Generation หรือ 3G ยุคนี้นะคะจะเป็นยุคที่เน้นการรับส่งข้อมูลผ่านเครือข่ายไร้สาย โทรศัพท์เคลื่อนที่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ และรับส่งข้อมูลมัลติมีเดียได้ค่ะ ประเภทต่อไปนะคะก็คือ Fourth Generation หรือ 4G ยุคสมัยนี้นะคะก็จะเป็นยุคของเครือข่ายไร้สายความเร็วสูง สามารถรับส่งข้อมูลชนิดต่างๆ ที่มีปริมาณมาก ได้อย่างรวดเร็ว เช่น วิดีทัศน์ ที่มีความละเอียดสูงนะคะ มาถึงประเภทสุดท้ายนะคะก็คือ Fourth Generation หรือ 5G ยุคนี้นะคะก็จะเป็นยุคที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ สามารถรับส่งข้อความที่มีความละเอียดสูงได้อย่างรวดเร็วนะคะ การเชื่อมต่อมีความเสถียร ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง Fifth Generation Wireless Network นะคะ หรือว่าเครือข่ายไร้สายยุคที่ 5 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปนะคะ หรือช่องทางการติดตามนะคะ สามารถติดตามได้ใน Facebook Instagram TikTok ตามในคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไม่สีเทาและเธอไม่กลัวใคร เธอโคตรน่ารักเลย และสวยที่สุดในหมู่ดาว ที่เขาต้องซ่อนเธอไว้ข้างในเพราะกลัว Area ที่ 51ได้ยินว่าเก็บความลับข้างในไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรทำฉันคิดไปต่างๆนานา Area ที่ 51ได้ยินว่าเก็บเธอไว้ข้างใน